สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมจนถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการจะสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 8 มกราคมค่ะ ส่วนไพ่5ใบข้างล่างก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ข้างบนแต่ละใบนั่นเองนะคะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ไพ่2ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่นี้คือไพ่ Main Energy ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ออกมาบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนพร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่หรือว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อเธอคนนั้นของคุณนะคะ คุณอยากจะเริ่ม ต้นความรักดีๆนะคะ กับคู่รักของคุณนะคะ ทีนี้คุณน่ะเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับการที่ มันจะต้องรอคอยนะคะ บางทีเนี่ยมันเหมือนว่าคุณจะต้องรอคอยให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนนะคะ หรือว่าให้คนที่มีภาระที่มากกว่าเนี่ยเขาได้ปลดเปลื้องภาระในชีวิตของเขาไปก่อนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันถึงจะ ราบรื่นนะคะ ด้วยความที่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ กรณีที่1ก็คือ คุณเนี่ยขยันมากเลย ขยันในการทำมาหากินนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดนะคะ รวมถึงการขยัน แล้วก็ความพยายามนะคะ ที่จะทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ โดยที่สิ่งที่คุณทำที่คุณอยากจะมีความพยายามมากขึ้นเนี่ย ก็คือกรณีที่1ก็คือคุณส่องเขาแล้วคุณเห็นอะไรบางอย่างทำให้คุณอยากจะ พยายามกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นเนาะ กรณีที่2ก็คือคุณเนี่ยปิ๊งไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปรอดนะคะ คุณก็เลยอยากจะพยายามนะคะ ทำมันอย่างสม่ำเสมอเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก เรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้บางคนนะคะยังคงสับสนนะคะในชีวิตอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับบางคนนะคะ เขายังมองคุณสองคนในลักษณะที่ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของคุณสองคนอยู่นะคะ คุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบกลัวเรื่องปากนกปากกาจะมาจิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จักรวาลเนี่ยพยายามจะปรับสมดุลของอารมณ์ของคุณนะคะ ในเรื่องที่คุณสับสนในชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ ให้กลับมา ปกติดีนะคะ ไม่สับสนนะคะ จนเกินไปเนาะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันมีปัญหาเนาะ เรื่อง บางคนเนี่ย ระหว่างคุณสองคนเนี่ยก็คือมีภาระนะคะที่ต้องจัดการในชีวิต แล้วก็เรื่องของคนอื่นที่อาจจะแบบ ชอบนินทานะคะว่าร้าย จริงๆทั้งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเขาเลยก็เป็นไปได้นะคะ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาแล้วคุณก็ยัง ไม่แข็งแรงพอที่จะแก้ไปได้นะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญสำหรับคุณที่คุณผ่านมันไปไม่ได้นะคะ ก็คือ มันเป็นเรื่องแบบความระแวงเนาะเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่านะคะ ถ้าไม่คุณระแวงแฟนเก่าเขาก็คือเขาระแวงเรื่องแฟนเก่าคุณนี่แหละนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนะ จากไพ่ที่เปิดมานะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความรักของ เขาเรียกว่าอะไรอะ รักครั้งแรกเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่อายุคุณแตกต่างกันมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างชาติ คนในเครื่องแบบนะคะ รักทางไกลนะคะ รักผ่านออนไลน์นะคะ โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีเรื่องแฟนเก่านะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณสองคนความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนา ราศีพิจิกและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ก็ดูแบบมึนๆงงๆนิดนึงนะ ตอนนี้ก็คือ แม่หมอให้2ใบนี้เป็นของคุณ แล้วก็2ใบนี้เป็นของคู่รักของคุณ ซึ่งถ้าคุณคิดว่ามันไม่ตรงเนี่ย ลองสลับกันดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ เป็นอะไรที่มันสลับกันได้ระหว่างคุณ2คนนะคะ ตอนนี้คุณนะ ใครที่คิดว่าคุณแบบ ถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคุณหักหลังตัวเองนะ ปักตัวเองอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ไม่ยอมให้ตัวเองไปไหนนะคะ แล้วก็คุณเนี่ย ก็ไม่ได้จับปลาสองมือเนาะตัวคุณเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่คู่รักของคุณรู้สึกเนี่ยก็คือเขาอะ เหมือนแบบไม่ค่อยอยากให้คุณเข้าใกล้เขาเท่าไหร่เนาะพยายามแบบบล็อกคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นบล็อกทาง กายภาพหรือว่าบล็อกทางจิตใจก็ได้นะ แล้วก็เขารู้สึกว่า ความรักที่เคยมีให้คุณน่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ส่วนคุณทั้งสองคนตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่ว่า แม่หมอขอเรียกว่าเป็นการหลอกตัวเองอยู่นะ คือทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วดูแล้วก็น่าจะยังรักกันอยู่ แต่ว่า ดูเหมือนว่า มันมีเรื่อง ความเข้าใจผิดนะคะ ความไม่เข้าใจกันอยู่เนาะ ก็เลยความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมันเลยเป็นแบบนี้นะคะ แม่หมอนะคะจะเปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำกับชาวพิจิกและคู่รักนะคะ1ใบในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับตัวเนาะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่า I am reborn นะคะ ก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับตัวหลังจากเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าคุณน่ะจะผ่านมันไปได้นะคะ ในที่สุดเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ แล้วถ้าท่านใดนะคะชอบการทำนายนะคะของแม่หมอรบกวนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ